สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ป้าเหลยปลูกใบเตยขายเดือนละ สามหมื่น ป้าธนพรแสงเนตร หรือใครๆเรียกจนติดปากว่าป้าเหลย อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี อยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบห้าทับหนึ่ง หมู่สาม บ้านเพชรเอิม ตำบลวังตาล อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ได้หันมาปลูกใบเตยเพื่อตัดใบขาย เนื้อที่ สี่ ไร่ ซึ่งได้แบ่งพื้นที่นามาปลูกใบเตยเพื่อตัดใบขาย โดยมีแนวคิดของหลานสาว อยากทำสวนเกษตรปลูกใบเตยขาย หลานสาวอยากทำไร่ทำนา ตนเองก็เลยตามใจหลานสาว แบ่งที่ให้สี่ไร่ หลานสาวเป็นคนลงทุนให้ แต่ต้องให้ลุงกับป้าเป็นคนทำให้ เมื่อเป็นความต้องการของหลานสาว จึงต้องตามใจดูว่าจะไปได้สวยขนาดไหน ลงทุนทำโรงเรือน หาต้นใบเตยหอม ตามบ้านญาติๆและปักชำในโรงเรือน โดยการปักชำใบเตย เว้นระยะแถว หกสิบคูณหกสิบ เซนติเมตร และขยายพื้นที่จนเต็ม สาม ไร่ ใช้เวลา หนึ่ง ปี จึงปลูกใบเตยเต็ม สาม ไร่ ใช้เงินลงทุน สี่ถึงห้าหมื่น บาท เริ่มตัดใบเตยได้เมื่ออายุได้ หก เดือนหลัง ตลาดรับซื้อใบเตย ร้านขายดอกไม้สด ร้านขนมสด ร้านขายน้ำเต้าหู้ใบเตย ขายได้วันละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัม ขายกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท ลูกค้ามารับถึงสวน หากไปส่งถึงที่กิโลกรัมละ ยี่สิบหก บาท แล้วแต่ระยะทางใกล้ไกล นอกจากตัดใบเตยขายแล้ว ยังตัดหน่อขายอีกด้วย ขายหน่อละ สอง บาท มีลูกค้าสั่งอาทิตย์ละ สี่สิบถึงห้าสิบ หน่อ การปลูกใบเตยไม่ยุ่งยาก ปลูกง่าย ต้องการน้ำแฉะ ไม่จำเป็นต้องให้น้ำขังมาก ใส่ปุ๋ยสูตรเร่งใบ สองถึงสาม เดือนครั้ง สามารถตัดใบเตยได้ทุกวัน เฉลี่ยมีรายได้เดือนละ สามหมื่น บาท ถือว่ามีรายได้ดีมาก ตลาดยังไปได้ดี ราคาไม่ตก ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณครับ